กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับ คณะกรรมาธิการขอแก้ไข การเว้นวรรคตอนนะครับเพื่อให้ เป็นไปตามรูปแบบการยกร่างกฎหมายครับ ผมลักษณ์ วจนานวัชนะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญขอแก้ไขการเว้นวรรคตอนจำนวนสอง สองตัวอักษร ก่อนคำว่าทั้งนี้ในมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง มาตรา ยี่สิบสี่ทับสอง และมาตรา ยี่สิบสี่ทับสาม ซึ่งเพิ่มเติมโดย ร่างมาตราเก้าแห่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามรูปแบบ การยกร่างกฎหมายขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอให้ชัดเจนนิดหนึ่งฮะยี่สิบสี่ทับหนึ่งตรงไหนครับ
ยี่สิบมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง มาตรา ยี่สิบสี่ทับสอง และมาตรา ยี่สิบสี่ทับสาม ครับท่านประธานครับ
แล้วเว้นเว้นวรรค ตรงไหนฮะ
เว้นวรรคจำนวนสองตัวอักษรก่อนคำว่าทั้งนี้ครับท่านประธานครับ
มีมีสองท่าน
ทั้งนี้
เดิมก็เคาะเดียวท่านเคาะ สองเคาะตามแบบกฎหมายแต่ว่าท่านนี้ต้องเคาะสองเคาะข้างล่าง
ครับทั้งนี้ต้องเคาะสองครั้งครับ ก็เป็นไปตามนี้แล้วไม่ใช่เหรอครับ ท่านเลขา เป็นไปตามร่างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นไปตามร่างเพียงแต่ว่าเดิมเขาเคาะเดียวนี่ท่านท่านแก้เป็นสองเคาะครับ
แล้วหลักกฎหมายเรา
ต้องเคาะสองเคาะครับ
ต้องเคาะสองข้อ นะครับ ปกติผู้ที่ทางราชกิจจาเขาก็จะ แก้ไขอยู่แล้วนะครับ นะฮะ
ส่งไปแล้ว
ถึงแม้ว่าจะเราจะไม่ได้ทักท้วงก็แก้ไขอยู่แล้วนะครับให้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตของท่านประธานกรรมาธิการนะครับ ที่จะให้มี การจัดวรรคตอนให้ถูกต้อง